สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนสวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆจะมาเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้จะเล่าเคล็ดลับคำอธิษฐานขณะที่พระให้พรนะครับ เคล็ดลับอันนี้มาจากหนังสือสวดมนต์ของพระเดชพระคุณดรแม่ชีทศพร วชิระบำเพ็ญ บ้านเพชรบำเพ็ญนะครับ เวลาที่เราไปถวายสังฆทาน ผ้าไตรจีวร หรืออื่นๆนะครับ พระท่านให้ก็จะให้พรและเราก็กรวดน้ำ แม่ชีแนะนำว่า ขณะที่พระกล่าวยะถาวาริวหา ให้อธิษฐานให้กับ บรรพบุรุษผู้ล่วงลับ ตระกูลปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องผู้มีพระคุณ ผู้มีบุญคุณทั้งหลาย ขณะที่พระกล่าวสัพพิติโย ให้อธิษฐานว่า ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่มีปัญญา ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีทรัพย์ ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้สมปรารถนา ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ไม่มีโรค ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้สิ้นสงสัยในพระพุทธศาสนา ขอให้ญาติลูกหลานของข้าพเจ้า เป็นผู้มีปัญญาเป็นอภิชาตบุตรนะครับ เพื่อนๆลองนำเคล็ดลับนี้ไปใช้นะครับ เวลาที่พระให้พรนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ